Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็สำหรับทริปนี้จะตั้งชื่อว่าไงดี เอาเป็นว่าเป็นทริปเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนแล้วกันค่ะ ก็เมื่อกี้ก็มากินอาหารเช้าที่ร้านโกเผือกโกดำเอ้ยชื่อร้านถูกไหม คนเยอะมากต้องมีบัตรคิวด้วย ก็มาดูกันว่าจะไปไหนต่อ และยานพาหนะของเราก็คือ Yamaha Filano คันนี้นะคะ
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
จุดเช็คอินแรกของเราก็คือแดนเทวดานะคะ อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีสวนสวยๆให้เดินดู แล้วก็อาหารและเครื่องดื่ม มันก็จะมีให้เดินชมวิวตามจุดเช็คอิน แบบนี้เป็นต้น เช่นเริ่มต้นด้วยถ้ำพระเศรษฐี ไปเลยค่ะ
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
เห็นคนไหม
ต้องอยู่สูงกับชาวบ้านเขาเลย
น้องดื้อน้องมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้องไม่ได้กิน อ่ะชิ้นสุดท้ายเลย
จริงๆให้ดู อยากแกล้งเดี๋ยวน้องหัวทิ่มลงมา
อย่าตกนะ บ๊ายบายหมดแล้ว
บ้า
แต่จุดชมวิวเขาพระสุเมนอยู่ไหนอะ
เขาน่าจะเลยมาแล้วแหละ
ตั้งใจมากจ้า ไปตามโพยจ้า
We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
มีร้านกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางออกแล้ว เป็นจุดเช็คอินจุดสุดท้าย อ่านออกไหมอะ ซุ้มประตูเจ้าสัวนะคะ กินติงจ้า เป็นไอติมทำเอง เราก็กินข้าวเติมพลังแล้วก็แว้นไปกันต่อที่ไหน ดอยผ้าห่มปกนะคะ ไปกัน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
ฟิลาโน่น้อยไม่สู้อ่ะ
Laugh so loud as the hours pass.
เรา เดินตามรถมอไซค์นะคะ มอไซค์ของเราไม่มีแรงขึ้น รอดไหมเนี่ย
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
สรุปเมื่อกี้หลงทางแหละ ขับรถไปตาม Google Map แหละจ้า แต่ว่ามันผิดทาง ทางมันชันขึ้นเรื่อยๆทุกคน น้อง
จนสุดท้าย
ก็คือมอไซค์อะเริ่มแบบว่า เริ่มอืด เริ่มไปไม่ขึ้น จนสุดท้าย
ตายครับน้องดับกลางอากาศ
ก็เลยหยิบไฟฉายคาดหัวมาสะพายเป้เดินป่า
นี่ครับ
แล้วก็เดินใช่
แอบข้างทาง
ส่วนเอารถก็คือรถชิดข้างทาง
ฉีดข้างทางไว้กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ตามหาเจ้าหน้าที่แล้วแก้ปัญหากันอีกทีเนาะ ระยะทาง
ประมาณ 2 กิโลก็
เจอป้ายใช่เจอป้าย
ถึงป้าย อะไรนะคืออะไรนะ
หน่วยจัดการต้นน้ำดอยผาหลวง ทางซ้ายมือ
เดินมาเคาะประตูบ้านเจ้าหน้าที่ แล้วสุดท้ายก็คือเจอพี่เจ้าหน้าที่แล้ว
ครับ
เป็น2คนผู้มีพระคุณชื่ออะไรนะ
ใช่ พี่ วีระกับอาจารย์พนมผมจะจดจำไปตลอดชีวิตครับอาจารย์ถ้าอาจารย์ได้เห็นคลิปนี้นะก็คือเอารถกระบะที่ของเจ้าหน้าที่นั่นแหละที่เป็นโฟร์วีลพาเราไปเอารถ
กับอาจารย์พนม
มอเตอร์ไซค์ที่จอดเสียไว้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเอาไปส่งให้เราข้างล่างที่ร้านซ่อม ก็ขอบคุณมากๆใจดีอ่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคือ ให้ยืมมอเตอร์ไซค์
ให้ยืมมอไซค์
ให้ยืมมอเตอร์ไซค์เราบอก
ขับไปกิ่วลมกับ
เราแบบเราตั้งใจอ่ะ
ดอยพรุ่งนี้
ใช่แต่แบบ
สรุปก็คือวันนี้นอนในห้องนี้ซึ่งจะดีกว่ากางเต็นท์หน่อยเพราะว่า
อุ่นละ
มันหนาวมากแก
ผ้าห่มปัด
มันหนาวมาก เหมือนนอนในห้องเก็บของแม้แต่
สำรอง
feel ได้ feel ได้
ดีที่สุดสำหรับคืนนี้แล้ว
เหมือน เป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
จากนักท่องเที่ยวอ่ะ
จะบอกว่าไอ้ที่เดินมันมืดจริงๆ
เสียดายนะไม่ได้ถ่ายไว้ไม่มีลม
ใครเห็นคลิปนี้อย่าบอกแม่นะ
สัญญากันก่อน
สัญญา พรุ่งนี้เราจะขึ้นดอยผ้าห่มปกก็คือต้องออกตี 4ตอนนี้ต้องนอนแล้วแหละ ถึงแล้วกิ่วลม ลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ แบบ มืดๆ เรากำลังเดินไป ยอดดอยผ้าห่มปกนะคะ แบบไหนดี เราเดินมาแล้วกิโลนึงนะคะ ไปต่อ ทนานถึงแล้ว ยอดดอยผ้าห่มปกนะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 2,285 เมตร
สูงจากระดับน้ำทะเลแม่กลอง
มองไม่เห็นอุณหภูมิก็คือ 11 องศา เต็มไปด้วยหมอกและความเย็น กินไหม
ไม่ไหว
ฟ้าเปิดแล้วครับ
สวยมาก
นิดนึง สมกับเป็นชื่อ <laughs> ยอดดอยผ้าห่มปก มันจะมีหมอกตลอดเวลา ก่อนหน้านี้ก็คือ เรานั่งหลบลมอยู่ นั่งหนาว ไม่เห็นอะไรเลย อันนี้พอให้เห็นค่ะ เป็นยอดดอยที่สูงเป็นอันดับ2ของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์นะคะ ตอนนี้ก็คือมือแข็งไปหมดแล้ว มันหนาวมากเลยเธอ เมื่อกี้องศานะ 9 ถึง 11 แล้วมันก็ลมไง 9 องศาบนยอดดอยกับข้างล่างมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
มือแข็งไปหมดแล้ว
ไม่เชื่อ
แต่ก็ยังยืนรอด้วยความหวังก็คือรอให้ฟ้าเปิด <laughs> คิดว่ามีความหวังไหมคะ ไม่ ตอนนี้เหลือสมาชิกบนยอดดอย3คนนะคะ เป็นคนที่ความหวังยังเหลือ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มไม่เหลือแล้ว ดูความหมอกสิ
ไม่ใช่ทะเลหมอกนะ
เก็บของก็คือความหวังเริ่ม
เริ่มเก็บของแล้ว
เก็บของเตรียมลง
เตรียมแล้ว
กลับเนี่ยค่ะกลับแล้วนะคะ เห็นวิวแบบนี้ก็คือยังหนาวอยู่นะ สำหรับภารกิจพิชิตยอดดอยผ้าห่มปกของเราก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ถึงลานกางเต็นท์กิ่วลมแล้วก็ ไปไหนต่อกลับ ก็คือรถมอไซค์ที่เช่านั่นแหละ มันเสียกลางทาง เจ้าหน้าที่เลยให้เอารถขึ้นกระบะเข้ามาในอำเภอเพื่ออาจจะมาซ่อมหรือมาดูว่าอะไรพังจะได้บอกบริษัทที่ให้เช่ารถถูก เนี่ยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
ทะแนนเสียเวลาซ่อมรถอยู่นานนะคะ เรามาต่อที่ฮาดู่บิ camping <laughs> อำเภอเชียงดาว
ใช่ที่ไหนล่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เวียงแหง
เอาเวียงแหงก็ได้พูดผิด อ๋อแต่เห็นวิว <laughs> ดอยหลวงเชียงดาวไง ก็เลยผลเป็นอย่างนี้เรามาถึงที่กางเต็นท์ของเรามืดแล้วจ้า
เหมือนเดิม
งือ งือรีบกางเต็นท์ก่อนนะ อันนี้คนกางเต็นท์ของเรา
Yeah. ตรง
ทาดา กินหมูกระทุกันนะคะ ไม่ใช่หมูกระทะ กินหน้าเต็นท์เลย
So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
Morning ครับ วิวดอยหลวงเชียงดาวตอนเช้าคือดีมากครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน
Two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
ก็มาต่อด้วยร้านกาแฟอากิปุนะคะสำหรับทริปเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนก็บ๊ายบายจบแค่นี้แหละ